สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพาไปเที่ยวน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับ ตามลงมานะครับ ทางจะสูงชันหน่อยลงไปกันนะครับ ตามมาดูกันครับว่าเป็นยังไง ทางลงค่อนข้างสูงชันนะครับ ต้องใช้ไม้ช่วยพยุงลงนะครับผมสวทั้งหลายครับผม ก็มาด้วยใจครับ ต้องไปดูให้ได้ครับเป็นยังไงน้ำตกร่มเกล้าภราดรเคยผ่านไปผ่านมา ว่าจะสวยงามไหมครับ มาดูกัน ไปเจอ ทางลง รีวิวทางลงนะครับ ชันจริงๆ มาด้วยใจครับ ไปด้วยกันครับ น้ำตกร่มเกล้าภราดรน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับ ชันครับ FC ครับ ความชันของการลงมาสู่น้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับ ชันจริงๆ ทางลงไปครับลงนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ แต่ยังไปไม่ถึงจุดหมายครับ ดูกันครับ เป็นราวเหล็กให้เราเกาะนะครับด้านล่าง แต่สวอย่างเราต้องถือไม้เท้าลงมากันนะครับผม ดูทางลงครับ ภูกระดึงชัดๆครับขึ้นครับ ทางขึ้นครับผม มีทางลงครับผม ลงยังไม่ถึงจุดหมายนะครับ ด้านล่างลงครับผม นี่แหละครับบททดสอบการที่เราจะไปปีนภูกระดึงกันนะครับ นี่คือใกล้ถึงลำธารแล้วครับทางขึ้นครับ สุดครับโหดสวเกิน60อย่าคิดครับด้านโน้นครับเห็นนักท่องเที่ยวบ้างแล้วครับ เพื่อนร่วมทางอยู่ด้านล่างนะครับผม ไม่ไกลเกินฝันแล้วครับ 90% แล้วครับนิดเดียวก็ถึงน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับผมว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมากขนาดไหนครับเพราะได้ยินเสียงจากจุดที่เราโครงการพระราชดำรินั้นจะมีได้ยินเสียงน้ำตกครับ คือน้ำตกนี้เอง โอ้โหสวยครับ คุ้มค่ากับการขึ้นมาเยี่ยมชมนะครับ น้ำตกร่มเกล้าภราดรแห่งนี้ครับ สวยครับครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามน้ำตกหนึ่งเลยนะครับผม ธารน้ำครับผมได้ยินเสียงไปถึงโครงการพระราชดำริที่ไปดูหน้าผาต่างๆเมื่อกี้เลยนะครับผมไปดูครับผม นี่คือความงดงามของน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับผมอยู่ในป่าทึบบนหุบเหวใหญ่ของอุทยานเขาค้อนะอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ขออภัยครับคือน้ำตกร่มเกล้าภราดรครับมาดูใกล้ๆกันครับผม สวยสดงดงามอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มนาพามาฝากวันนี้ครับผมครับนี่คือในส่วนของน้ำตกร่มเกล้า ภราดรนะครับ ที่มีความสวยงามไม่แพ้น้ำตกใหญ่ๆเลยนะครับผม สวยสดงดงามน้ำตกหนึ่งเลยนะครับนี่คือความงามของน้ำตกร่มเกล้าภราดรครับ สวยงามมากครับ แต่เป็นชะง่อนผาไม่สามารถลงเล่นได้นะครับผม หน้าน้ำหลากไม่แนะนำให้มานะครับ เพราะเป็นน้ำตกที่ สูงชันแล้วก็น่ากลัวแต่เราลงมาดูด้านล่างก็ ยังพอ save ตัวเองได้นะครับผมนี่คือ ในส่วนของน้ำตกร่มเกล้าภราดรใน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแห่งนี้นะครับสวยงามมากครับน้ำตกร่มเกล้าภราดรตรงนี้นะครับผม มาเยี่ยมชมกันครับ ดูความสวยงามครับผมมาเป็น ครับผมในมุมกว้างครับน้ำตกร่มเกล้า ภราดรครับ ภูหินร่องกล้าครับ ใกล้ๆโครงการพระราชดำรินะครับผม นี่ก็คือในส่วนของน้ำตกร่มเกล้าภราดร นะครับผม นี่คือความงดงามของน้ำตกแห่งนี้นะครับ เป็นไงครับ FC คุ้มค่ากับการลงมา เยี่ยมชมไหมครับนี่คือน้ำตกร่มเกล้า ภราดร นะครับผม งดงามมากครับน้ำตกแห่งนี้ น้ำตกสูงชัน แต่ลงเล่นน้ำไม่ได้ครับถ้าลงก็ต้องไปนั่งตรงโขดหินตรงนั้นเลย ก็เป็นภาพ สวยงามเลยแหละถ้าใครลงไปเล่นตรงนั้นแต่ ด้วยเวลาคงไม่ได้ไปลงเล่นนะครับตรงวันนี้ก็ดูว่าเป็นยังไง มีในส่วนของน้ำตกร่มเกล้า ภราดร ตรงนี้นะครับสวยงามจริงๆครับน้ำตกนี้ ครับคลิปการพาเยี่ยมชมน้ำตกร่มเกล้าภราดรวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ